ห้องป .3/3 นะคะ วันนี้ก็คือคุณครูระดับชั้นตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่1ถึง3เลย เราจะมาสาธิต ไม่ใช่สาธิตก็คือมาทดสอบระบบการสอนออนไลน์ เพราะว่าตอนนี้ ป้องกันนะคะ ป้องกันไว้ก่อน โรงเรียนเรายังไม่มีนโยบายที่จะปิดการเรียน แต่ว่าเรามีความเตรียมพร้อมไว้ก่อน ทีนี้ครูนะคะจะมา แนะนำ เกี่ยวกับการใช้การสอนออนไลน์นะคะป.1 2 3 เราได้ตกลงกันว่าจะใช้เป็น LINE เนื่องจากว่าผู้ปกครองส่วนใหญ่ใช้โปรแกรม LINE เป็นหลักนะคะ และเด็กๆก็สามารถเข้าเรียนได้ง่าย เป็นโปรแกรมไลฟ์ทีนี้พอมันเป็นโปรแกรมไลฟ์ปุ๊บนะคะ เราจะต้องมี หน้าจอหรือเดี๋ยวคุณครูอาจจะช่วงปิด ถ้าสมมุติได้อยู่จริงๆ อาจจะทำเป็นสื่อ PowerPoint อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้อย่างยกตัวอย่างเช่น ปกติแล้วเวลาเราเข้ากลุ่ม ไลน์นะคะ เราเข้าไปในกลุ่มไลน์มันก็จะมีโปรแกรมที่เราสามารถเลือก ตรงนี้ มันจะมีวิดีโอคอลนะคะ แล้วก็มี ไลฟ์โปรแกรมไลฟ์ตรงนี้ก็คือที่เราสามารถเข้าไปแล้วก็ใช้ในการสอนออนไลน์ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมายกตัวอย่างการสอน ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ อันนี้เป็นเนื้อหาส่วนหนึ่งของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ที่จะต้องได้เรียนในประมาณบทที่ 4 นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะคะ จะขออนุญาต ทีนี้เวลาที่เราใช้โปรแกรม เราจะต้องมีข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของเรา หรือในโทรศัพท์มือถือก็คือมีสื่อเพื่อที่จะเวลาที่จะ present สอนเด็กๆ
คุณยายหนูกำลังเรียนอยู่ค่ะกำลังเรียนอยู่นะคะเดี๋ยวนะคะคุณยายค่ะ เดี๋ยวหนูจะโทรบอกอีกทีหนึ่งนะคะ หนูกำลังเรียนอยู่ค่ะ ค่ะค่ะได้แล้วค่ะหนูกำลังเรียนอยู่ค่ะ
หน้าซูมขึ้นตรงหน้าจอ
ค่ะค่ะค่ะ
เดินก็ได้
ค่ะ ไม่เป็นไร หน้าจอ
เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือเป็น อีกสื่อหนึ่ง มองเห็นไหมลูก
ได้ดีค่ะ
เด็กๆมองเห็นไหมคะ
ไม่
มองเห็นนะคะ เด็กๆมองเห็นหน้าจอใช่ไหมลูก มองเห็นชัดไหมลูก
ไม่ใช่หรอกแต่เรื่องนี้
เด็กๆเห็นใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะทดสอบการสอนนะคะ ส่ ซูมที่หน้าจอเรามองเห็นด้านบนครูขอเปลี่ยนสีปากกาก่อนชื่อ นะคะครูเขียนใหญ่มองเห็นไหมลูกอันนี้คือชื่อหมายถึงอะไรหมายถึงชื่อของเศษส่วนค่ะเศษส่วนมันจะประกอบไปด้วย เศษส่วนแท้ เนี่ยเห็นไหมอย่างเช่นข้อนี้ยกตัวอย่างเลยเศษ3ส่วน4นะคะตัวข้างบนเราจะเรียกมันว่า ตัวเศษค่ะ ส่วนตัวข้างล่างไม่มีรอเรือตัวข้างล่างเราเรียกมันว่าตัวส่วนนะคะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านเราจะอ่านว่าเศษ3ส่วน4นะคะเมื่อตัวเศษมันน้อยกว่าตัวส่วนตัวนี้คือเศษส่วนแท้
อ๋อครูติวข้อสอบ
นะคะมันคือเศษส่วนแท้ทีนี้มันจะมีกรณีที่มันเป็นเศษเกิน
อย่างนี้เนี่ยก็ยื่น
เศษเกิน
ไม่มีมันนี่นะ
น่าจะ
ไข่ตุ๋นเข้ามาหรือยัง
ตัวเศษคุณครูยกตัวอย่างอย่างเช่นเศษ1ส่วน3นะคะเนี่ยใช้สีแดงวงตรงนี้เศษ1ส่วน3ค่ะเศษ2ส่วน8นะคะเศษ15ส่วน16เราจะเรียกเศษส่วนนี้ว่าเศษส่วนแท้นะคะเมื่อใดก็ตามเราไปเจอเศษส่วนที่ตัวเศษมันมีค่าน้อยกว่าตัวส่วนนี่คือเศษแท้ต่อมาข้างล่าง มองเห็นไหมลูก
ได้
เห็นนะตั้งใจดูนะคะทีนี้เด็กๆดูตรงนี้ค่ะนะคะตัวเมื่อกี้มันคือเศษส่วนแท้ต่อมาอีกชื่อหนึ่งคือเศษเกินนะคะเศษเกินหมายถึงอะไรเศษเกินหมายถึงเมื่อใดก็ตามที่ตัวเศษมันมากกว่าตัวส่วนเราจะเรียกมันว่าเศษเกินยกตัวอย่างง่ายๆคุณครูเขียนเลยเศษ5ส่วน4เศษ5ส่วน4ตัวนี้คือเศษเกินทีนี้พอมันเป็นเศษเกินมันสามารถทำให้เป็นจำนวนคละได้มันจะไปในชื่อของเศษส่วนถัดไปนะคะมาดูเศษส่วนที่3ชื่อของมัน
ชาร์จ
อันนี้ ที่ครูวงแบบนี้